เฮ้มาครับมาครับคุณผู้ชม แล้วกับข้าวเราก็เสร็จนะครับนะในหน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ น่ารับประทานนะ ปลาของเราก็มีอย่างนี้นะครับปลาเอ่ยหมูทอดเอ่ยนะครับนะ มาครับมาครับนี่ ก่อนจะกินข้าวเราก็มาเติมนี่ก่อนเลยคุณผู้ชมมาพี่น้อง ไมโลโอวัลตินนะครับเนาะ อือหือ ใส่น้ำผึ้งเข้าไปสองช้อน อืม กำลัง มาครับมาครับพี่น้องเราไหลให้ มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อู้หิวจัดหิวขนาด นี่ลองชิมก่อนเห็ดเห็ดเห็ด โอ้ อือหือ อือหือ สุดยอด อร่อยหาที่ไหนได้ในสามโลกนี้จากฝีมือทิดโย คนซื่อเซอร์คนบ้านะ อือหือ นี่เดี๋ยวไว้ให้แมวนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่บ้านเก๋าผมเลยไม่ได้กินเลยนะ อือหือ ลองหมูทอดกัน อือหือ ไม่ได้ ได้นะไม่มีน้ำพริก มีน้ำพริกไม่เป็นไรนะเนาะเราก็มีนี่อืมอืมอืม นะ อืมจับจับเนื้อมัน โอ้ของหวานผมก็มีกล้วยนะครับ ปีนี้ยังไม่หมดเลยนะครับจนมันเริ่มงอมแล้ว ค่อยๆกินนะครับกินบางทีไม่ทันนะ อือหือแซ่บแซ่บอร่อย ของเราก็อย่างนี้ครับวิธีกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ แต่ก็ต้องทรมานกันหน่อย อือหือ มาดูปลากันบ้าง ปลาเราสุกไหม อือหือ อยากใช้มือเลย ชม โอ้โหสุกครับนี่ปลา โอ้โหถึงก็ อือหือ ก็ ผมชอบกินปลานี้เพราะว่าก้างเขาไม่น้อยนะครับเนาะ แล้วกินง่ายด้วย อือหือ นะครับ เห็ด อืม อืมสุดยอดเนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆแต่ได้รสชาติ feeling เดียวกับปลาทูครับ เนาะแต่ ไม่ใช่ปลาทู ฮ่าฮ่า เอ้มาครับชมนั่นเนาะ อิ่มหมีพีมันผมครับมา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 ช่วงนี้อิ่มหมีพีมันนะครับกินเข้าไปเถอะนะครับเนาะให้กำไรชีวิตตัวเองมั่ง ไปทำเพื่อคนอื่นนะครับทำเพื่อตัวเองมั่งนะครับเนาะ หาอะไรก็กินนะครับ เหมือนที่มันเป็นประโยชน์นะครับเนาะอืม อืม อืมน้ำพริก สุดจัด อืมอืม มาครับเนาะ อืมอืม ครับกินไม่ทัน สุดยอด อืมอืม กินไปปาดเหงื่อไปขนาดเปิดพัดลมนะครับนะ อากาศร้อนนะครับนะ อืม อืมครับ อืมอืม อยากเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย นะ ผมไปกินยามแก่นะ ตอนแก่ๆไปเลี้ยงปลาอย่างนี้กินเนี่ย น่าจะสุดยอด เสียดายนะครับมันเป็นปลาทะเลไม่รู้จะเลี้ยงยังไงนะ มามามา กินข้าวยังไม่ทันจะหมดเลยยังไม่ทันจะอิ่มเลยนะครับนึกอยากกินของหวานเราก็มากินเนี่ยกินกล้วยของข้าวแล้ว อือหือ เดี๋ยว feeling เหมือนตอนเป็นเด็กน้อยนะครับนะข้าวกับกล้วยบดนะครับนะ อือหือ ยังไงก็ขอบพระคุณนะครับ ผมก็แทนคุณไปหมดแล้วนะครับนะมามามา อือหือ มา อร่อยอร่อยอร่อย นี่ก็เหลือให้กำไรชีวิตกับตัวเองมั่งนะครับเนาะ อืมอืม ไม่รู้จะไปวันไหนนะครับ อืม เนื้อแน่น อือหือหมู กันใหญ่ๆ อือหือ กินเข้าไปแล้วก็นึกถึงตอนที่อดอยาก แบบนั่งมองเขากินปากเปียกนะ ส่วนเราอดอยากปากแห้งอือหือ อือหือ เข้ากันดีครับ ใครเคยกินมั่งข้าวกับกล้วย อือหือ โอ้เป็นจะแซ่บแต่ว่าเป็นจะแซ่บแต่ว่าลำลำ อร่อยแค่นะ อือหือ อือหือ ข้าวไปปาดเหงื่อไป หมูหมู อือหือ มีเขี้ยวนะตอนนี้มีเขี้ยวก็รีบกินไปก่อน อือหือ สุดยอด อืม ครับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับก็สวัสดีครับวันคลิปนี้ทิดโยขอลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมทิดโยคนซื่อเซ่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ท่านทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับบ๊ายบาย